พัชรันเอกแพทย์นะคะผู้จัดการฝ่ายประกันภัยของ United Honda United Honda ของเรานะคะจะให้บริการลูกค้าในส่วนของโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการ ซึ่งในแต่ละวันจะมีลูกค้าที่เข้ามาทั้งชมรถ แล้วก็ใช้บริการในศูนย์บริการ ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากการให้บริการแล้ว นั่นคือลูกค้าที่เข้ามาต้องได้รับความปลอดภัย เพราะอย่างตอนนี้มีโควิด อย่างน้อยๆเนี่ยตัวเครื่อง UCare ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ protect ในเรื่องของอากาศ เชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย ตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีในเรื่องของการฆ่าเชื้อโดยใช้รังสี UVC นะคะ ซึ่งจะใช้ในห้องผ่าตัด ซึ่งตรงนี้เราก็มั่นใจแล้วว่ามันได้มาตรฐาน แล้วก็จะมีตัวที่สามารถกรองตัวรังสีทำให้ไม่สามารถทำอันตรายกับลูกค้าหรือว่าพนักงานได้
หลักการทำงานของเครื่องนะคะก็คือเครื่องตัวนี้ค่ะจะดูดอากาศนะคะเข้าไปในส่วนของด้านล่าง แล้วก็จะฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาจากด้านบน ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะก็ได้ผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานนะคะ ว่าสามารถฆ่าเชื้อได้ ซึ่งผ่านการทดสอบจากหลายหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสคบค่ะ
ในสภาวะปัจจุบันนะคะ อย่างจะเห็นว่าตอนนี้โควิดกำลังระบาดนะคะ มันไม่ใช่แค่โควิดเท่านั้น แต่ว่ามันจะมีพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะ เชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเครื่อง UVC ตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อเหล่านี้ได้นะคะ การที่ธุรกิจต่างๆ ที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก หรือแม้กระทั่งออฟฟิศใหญ่ๆ ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะ 10 คน 20 คนขึ้นไป ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความเชื่อมั่น อย่างลูกค้าเอง แม้กระทั่งตัวเราเองเนาะ ไปใช้บริการที่ไหนก็ตามเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟต่างๆ หรือองค์กรหน่วยงานต่างๆ ถ้าเรามีตัวนี้ลูกค้าเห็น แม้กระทั่งตัวเราเองที่ใช้บริการเห็น ก็ทำให้รู้สึกว่ามั่นใจในอากาศที่เราจะเข้าไป บรรยากาศที่เราจะเข้าไปว่ามันก็เป็นส่วนดีของสุขภาพของเราผู้ใช้บริการด้วย
อย่างเห็นได้ชัดเลยคือจะเป็นในส่วนของห้องรับรองลูกค้าด้านหลังนะคะ ในหนึ่งก็คือจะมีลูกค้าอยู่ รวมถึงมีอาหารเรารู้สึกว่าหนึ่งเลยไม่มีกลิ่นอาหารสองก็รู้สึกว่ามันสดชื่นนะคะ เหมือนเราฉีดอะไรสักอย่างนึงค่ะที่ทำให้อากาศมันสดชื่นขึ้น ซึ่งก็ปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่ไปรอการใช้บริการในส่วนของด้านหลัง ก็สามารถสร้างความสบายใจให้กับตัวพนักงานนะคะ แล้วก็สามารถสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าได้ว่าโอเคเข้ามาแล้วเนี่ยใช้บริการแน่นอนเลยว่าเครื่องตัวนี้มันช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้ 100% จริงๆ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ร้านอาหารนะคะ ธุรกิจโรงแรมนะคะ จุดไหนก็ตามที่มีลูกค้าร้านกาแฟ เดี๋ยวนี้เนาะเราชอบไปนั่งร้านกาแฟ ซึ่งมันสำคัญอยู่แล้วว่าอากาศตรงนั้นมันควรจะต้องเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งมองแล้วว่าตรงนี้ถ้านำไปใช้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งพนักงานเองด้วย แล้วก็ลูกค้าที่เข้าไปใช้งาน สร้างความมั่นใจในการเข้าใช้บริการของลูกค้าได้ โชว์รูมของเราจะตั้งอยู่ริมถนนเส้นราชพฤกษ์เลยนะคะ เยื้องๆกับฟู้ดวิลล่านะคะเดอะเซอร์เคิลสังเกตเห็นได้ชัดเจน